บบ Cloud ในช่วงวันหยุดจะได้ประสบการณ์ที่พิเศษอ่าประสบการณ์ใหม่สำหรับตัว RUCKUS Cloud Technology นะครับผม อันนี้ก็เหมือนกับข่าวของทาง RUCKUS เนี่ยเขามีการอัปเดตของตัว Cloud ที่เป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ ก็เขาบอกว่าตัว RUCKUS Cloud เนี่ย สามารถรองรับ เอ ไอ ที่เพิ่งเปิดตัวได้ไม่นานมานี้ก็คืออ่าตัว RUCKUS Cloud เนี่ยก็สามารถเข้ามา ช่วยให้กับองค์กรสามารถจัดเตรียม ให้มีการจัดการแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพสำหรับ เครือข่าย network ของอาองค์กรต่างๆนะครับผมหรือว่าจะเป็นหน้า dashboard ต่างๆ แล้วก็จะมีแอปพลิเคชันมือถือนะครับที่มีการอัปเดตเพิ่มขึ้น อันนี้เขาก็บอกว่ามันมันมีการอัปเดตขึ้นมา แล้วก็ตัว RUCKUS Cloud อันเนี้ยก็สามารถใช้ควบคู่ไปกับตัว สวิตช์ในการ manage ได้ด้วยนะครับผมอันนี้ แล้วก็จะสามารถใช้งานร่วมกันกับตัว RUCKUS Analytics ได้ด้วยนะครับผมอันนี้ก็จะมีการอัปเดตที่เกี่ยวกับ โมดูลที่ใช้การฝึกอบรมก็คือจะเป็น RUCKUS Cloud Technology Specialization นะครับที่มีการอัปเดตใหม่ สามารถเข้าไปทำการทดสอบหรือว่าไปดูข้อมูลต่างๆได้นะครับผมแล้วก็มี การปรับปรุงเพื่อให้ลูกค้าได้รับข้อมูล ล่าสุดของทาง RUCKUS Cloud ได้ด้วยนะครับผมอันนี้ก็เขามาอัปเดตให้ฟังก็แล้วก็ตัว RUCKUS อ่ะก็จะ บอกว่าให้ลองเข้าไปดูข้อมูลข้างในอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ เขาบอกว่ารักอ่า RUCKUS เนี่ยจะมีถ้าเป็นเน้นทางด้านการขาย ก็เขาเน้นในเรื่องของการ ดูประโยชน์ในการจัดการนะครับที่เพิ่มมากขึ้น ก็มีฟีเจอร์ใหม่ที่เข้ามาช่วยในเรื่องของการ manage ไอ ซี เอ็กซ์ Switch แล้วก็วิเคราะห์ อย่างที่ผมบอกไปก็คือไอตัว RUCKUS Analytics เนี่ยก็เข้ามาช่วยผสมผสานในการจัดการด้วยเพิ่มความเป็น เอ ไอ เข้าไปมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ อันนี้ก็ เหมือนกับเขามาเล่าให้ฟังว่าข้อมูลเชิงการแข่งขันเพื่อช่วยให้วางตำแหน่ง RUCKUS แล้วก็เข้าไป เทียบรุ่นต่างๆที่เป็น Cloud ในแบรนด์อื่นๆนะครับ ช่วยให้ เพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของด้านคู่แข่งในเชิงลึกด้วยนะครับ แล้วก็มี วิธีสาธิตคุณสมบัติของ RUCKUS Cloud ใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ส่วนทางด้านเทคนิคเนี่ยเขาก็บอกว่าก็มีฟีเจอร์ใหม่ของ RUCKUS Cloud แล้วก็มีคุณสมบัติที่เขามีวิธีการสาธิตไว้ในตัว RUCKUS Training ไว้ด้วยนะครับผม แล้วก็ภาพรวมฟีเจอร์ของด้าน Security นะครับผม อันนี้ก็ RUCKUS เขาก็มีการอัปเดตขึ้นมานะครับ ข่าวนี้ก็จะเป็นเหมือนกับว่าเล่าให้เข้าไปดูแล้วก็ศึกษาข้อมูลของตัว RUCKUS Cloud Technology นะครับผมก็ประมาณนี้จริงๆข่าวไม่ค่อยมีอะไรมากครับผมเขาแค่บอกว่าตัว Cloud ใหม่เนี่ยมันมีการอัปเดตขึ้นมานะครับ สามารถเข้าไปลงทะเบียนใช้ฟรีได้ที่ตัวเว็บ CommScope ตัวนี้ก็จะมี Trial ให้ใช้ฟรี หกสิบ วันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมข่าว